เขา คนจีนคนนั้นเขาเดินไปแบบพยายามชวนคนอื่นคุย ไม่รู้เขา เป็นมิตรหรือเปล่านะ เนี่ยเห็นเปล่าทุกคน เขาพยายามเดินไปทักคนนู้นคนนี้ เฮ้ยสองคนเนี้ยที่เมื่อกี้เขาทักคนนู้นคนนี้ที่ถือกอยาร์ดถือแบบ คือตรงเนี้ยมันเป็นย่านหรูนะ แล้วเขาก็เดินทักแบบเหมือนอะไรสักอย่างเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเขาขาย ถ้าที่เคยเจอที่กวางโจวอะ คือเขาขายกระเป๋าแบบ ละเมิดลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่รู้เขาถามอะไรหรือเปล่านะ นี่ข้างในจะเป็นอย่างนี้ มาพร้อมกับพัฟสีชมพูจ้า ถ้าเป็นตอนกลางคืนแนะนำเป็น Skintific Perfect Radiant ตัวนี้ ช่วยฉ่ำวาว แต่ถ้ากลางวันแนะนำเป็น matte ดีกว่า แนะนำว่าเวลามา รับของใครมันจะมีคนที่แบบคนดีก็มีเยอะนะ แต่ว่าคนที่แบบเขาอยากขายของก็มีเยอะเหมือนกัน ที่เจอมานะ เมืองนี้คือเขาจะยื่นพัดให้ แล้วเขาก็จะมาคิดตังค์เราอะไรเงี้ย หรือว่าถ่ายรูปให้คิดตังค์เรา แต่เมื่อกี้เนี้ยมันเป็นเคสที่ว่าเดินไปทักถามอะไรสักอย่างหนึ่งคือเขาเคยมาถามเราเหมือนกันแต่เราอะรีบเดินไม่ฟัง ไม่กล้าคุย เพราะว่าเขาจะแต่งตัวแบบคนปกติทั่วไป